ถ้าน้าไปอยู่ตรงนั้นมันเหมือนเรามีที่ยืนในสังคมนะแล้วเราเหมือนเรามีคุณค่ามันเหมือนเป็นกำลังใจอ่ะมันเป็นเหมือนน้ำทิพย์เลยอ่ะเราให้ความรักลูกเรายังไงเราก็ให้ความรักเด็กที่มาใช้บริการแบบนั้น
เราคือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมชื่อติณห์อายุ 14 ปีนะครับผม
ค่ะ
หนูชื่อใจใจค่ะอายุ14 ปีค่ะ
หนูชื่อพุทธค่ะ อายุ 12 ปีค่ะ
น้ำม้อยเนี่ยมีลูกพิการอายุ 17 ปี พี่ถิงถิงอะค่ะก็พิการก็คือ ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยคล้ายๆเหมือนติดเตียงเนาะแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะเคลื่อนไหวพลิกคว่ำพลิกหงายเองได้
แล้วลูกของน้าม้อย พิการทางด้านอะไรคะ
ลูกของน้าเป็น Rett syndrome เป็นเกี่ยวกับยีนตัวหนึ่งที่มัน ผิดปกติไปใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
X X ลิงก์จีนหรือ Y ลิงก์จีนลิงก์จีนครับ
ตัวนี้เป็นตัว X ค่ะ ยีน X ค่ะที่มันผิดปกติใช่ค่ะ
อ๋อครับผม อ่า
คือโรคนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับเฉพาะผู้หญิงหนูเคยได้ยินโรคนี้ไหมคะ
ไม่เคยได้ยินครับ
เนาะโรคนี้จริงๆแล้วมันหายากมันเป็น1 ใน 25,000
โอ้โห
ใช่อย่างเด็กดาว1 ใน 4,000เนาะแต่โรคของลูกของน้าเนี่ย1 ใน 25,000ที่ถึงจะพบเจอจึงเป็นโรคที่เป็นโรคหายาก
แล้วอาการของโรคนี้ค่ะเป็นยังไง
ถ้าจะบอกว่าพิการหนักก็ได้ก็คือไม่สามารถใช้มือไม่สามารถใช้ขาแม้กระทั่งโทษนะคะปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะน้องยังต้องใส่แพมเพิร์สตลอดเวลาน้องไม่สามารถที่จะบอกความต้องการอันนั้นได้เลยแล้วก็อาหารที่ของพี่ถิงถิงทานนี่ต้องปั่นค่ะ เพราะว่าน้องมีปัญหาเรื่องระบบการกลืน
พี่ถิงถิงเขารู้สึกอะไรไหมคะแบบถ้าโดนหรือ
อ๋อรู้สึกค่ะแต่ว่าการหยิบจับการกินข้าวเงี้ยไม่สามารถทำได้เลย
ก็คือแบบแค่ไม่มีแรงเหรอคะ
น้องไม่ใช่ไม่มีแรงแต่ว่า คิดว่าน่าจะเป็นที่สมองการสั่งการการเคลื่อนไหวการอะไรเงี้ยค่ะน้องมีปัญหาเพราะว่าอย่างน้องๆปกติเนี่ยเวลาการเคลื่อนไหวมันจะมีสมองที่สั่งการว่าเราจะต้องทำนู่นทำนี่ของถิงๆอาจจะไม่มีค่ะ แล้วก็มีชักร่วมด้วยแต่ว่าชักร่วมด้วยนี่ไม่ได้ทุกคนเป็นแต่ว่าลูกน้ามีนะมีชักใช่ค่ะก็ทุกวันนี้ยังต้องทานยากันชักอยู่ค่ะ ประมาณ3ตัว
อ๋อแล้วคุณน้ามีวิธีการดูแลพี่ถิงถิงยังไงบ้างเหรอครับ
ของน้าก็ดูแลตามอาการเนาะเพราะว่าโรคนี้ ถ้าคุณหมอไปหาคุณหมอเนี่ยตอนแรกน้าไปใหม่ๆเนาะน้าก็ไม่รู้จักโรคนี้เนาะแต่คุณหมออธิบายว่ามันคือพัฒนาการถดถอยก็คือเหมือนถ้าอธิบายอย่างนี้คือต้นไม้ที่มันโตขึ้นมาแล้วมันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
มันงอมันหักอย่างนี้เลยใช่ค่ะคือมันจะถดถอยลงไปเรื่อยๆ
อ้าว
ค่ะน้าก็ต้องพยายามที่จะดูแลน้องให้แบบอยู่คง ไม่ให้ drop ลงไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็อาศัยการฟื้นฟูเนี่ยแหละค่ะเพื่อไม่ให้น้องที่ว่าให้น้องได้ drop ลงไปอะค่ะใช่
ครับผม
แล้วพี่ถิงถิงเขาฟื้นฟูที่ไหนคะ
โชคดีว่าน้าได้ไปเจอของศูนย์บริการเพื่อคนพิการในมูลนิธิเพื่อเด็กพิการเนาะในศูนย์บริการเนี่ยมันจะมีศาสตร์การฟื้นฟูหลายศาสตร์ซึ่งน้าก็พาน้องไปฟื้นฟูเนี่ยค่ะตั้งแต่น้องไปตั้งแต่7ขวบทุกวันนี้น้อง17ก็ไปฟื้นฟูได้10ปีเนาะมีนวดไทยกายภาพบำบัดโดสโฮโดสโฮคือการเคลื่อนไหวแบบญี่ปุ่นแล้วก็สวนบำบัดก็คือเอาธรรมชาติเนี่ยมาบำบัดเด็กที่เด็กเป็นเด็กพิการร่างกายเนาะแล้วก็ดนตรีกระตุ้นพัฒนาการ5ศาสตร์เนี้ยคือมันเหมือน น้องได้ทุกศาสตร์ในการฟื้นฟูเลยนะคะดนตรีก็ช่วยเรื่องอารมณ์น้อง ใช่ค่ะเพราะก่อนหน้านี้ที่น้องยังไม่ได้มาเนี่ย น้องจะพอไปที่ที่คนเยอะๆเนี่ยน้องจะตื่นตัวแล้วน้องจะกลัวใช่ค่ะน้องจะแบบเหมือนร้องไห้อย่างเงี้ยค่ะกลัวคนแต่พอน้าพามาที่เนี่ยน้องภาวะนั้นน่ะมันหายไปน้องเจอคนก็คือตอนนี้ยิ้มแย้มอารมณ์ดีใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วมีอาการที่แบบบ่งบอกได้ไหมคะว่าจะเป็นโรคนี้อะไรเงี้ยแบบในตอนเด็ก
ไม่ทราบเลยนอกจากคล้ายๆเหมือนตรวจดาวน์ซินโดรมคือเจาะน้ำคร่ำเพื่อตรวจเช็ค เฉพาะโรคนี้เลยเหมือนดาวน์ซินโดรมก็เฉพาะโรคดาวน์ซินโดรมเรตต์ซินโดรมก็เจาะเฉพาะเรตต์ซินโดรมแต่ว่าบังเอิญว่าน้าเนี่ยไม่เคยได้ยินตอนที่น้ารู้ว่าเป็นโรคนี้น้าก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
แล้วถ้าคนพิการจะเข้าไปใช้บริการที่ศูนย์นี้นี่ต้องทำยังไงบ้างเหรอครับเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าครับ
จริงๆศูนย์บริการเพื่อคนพิการอันเนี้ยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยใช่ค่ะฟรีทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า
แล้วศูนย์นี้ก็คือเฉพาะเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาด้านการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าศาสตร์กายภาพบำบัดศาสตร์โดโซโฮแล้วก็นวดไทยเนี่ยก็คือจะเหมาะกับเด็กที่พิการทางด้านการร่างกายแล้วก็อาการเคลื่อนไหวเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จะมีอาการเกร็งแล้วก็มีบางคนก็เกร็งผสมอ่อนแรงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างของพี่ถิงถิงเนี่ยจะเป็นลักษณะเกร็งพอเกร็งปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาต้องมาผ่อนคลายเพื่อให้น้องอาการเกร็งของน้องเนี่ยลดลงอันนี้นาคิดเองนะว่าถ้าน้องเกร็งมากก็อาจจะมีการเจ็บปวดนะคะเพราะว่า
อ่าครับผม
ใช่ค่ะเหมือนเวลาเราเกร็งนึกถึงเวลาเรา คนปกติอะค่ะถ้า
อุ้ยเจ็บ
เหมือนมันฝืนร่างกายไหม
มีอาการเกร็ง ใช่ใช่ค่ะมันเหมือนเขาอยากจะทำอะไรแต่มันทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะพอเรามาฟื้นฟูเนี่ยมีการผ่อนคลายน้องเนี่ยร่างกายน้องผ่อนคลายลงน้องอารมณ์น้องก็จะดีด้วยค่ะ
พี่ถิงถิงเขามีใครช่วยเขาบ้างไหมคะนอกจากแม่ค่ะ
หลักๆก็คือจะอยู่กับคุณพ่อน้องถิงถิงกับน้าเนาะแล้วก็พี่ถิงถิงส่วนใหญ่ก็ของน้าก็จะพาน้องมาเนี่ยที่มูลนิธิก็คือจันทร์อังคารพฤหัสส่วนวันพุธกับศุกร์เนี่ยก็อยู่บ้านก็คือแม่ก็จะฟื้นฟูอยู่ที่บ้านเองซึ่งที่นี่ดีอย่างก็คือจะให้ความรู้กับแม่ๆที่มาใช้บริการนะคะอย่างนวดไทยเนี่ยก็ได้ใบ cert มานะคะเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย แล้วก็นวดไทย150ชั่วโมง นวดไทยเพื่อเด็กพิการ100ชั่วโมงโดยที่มูลนิธิเนี่ยให้ไปอบรมเนาะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะพวกแม่ๆก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะคะแล้วอย่างโดโซโฮเนี้ยก็มีวิทยากรจากญี่ปุ่นมาทุกปีแม่ก็ไปอบรมเหมือนกันแม่ก็ได้ใบ cer มาเหมือนกันใช่ค่ะแรกๆมาก็คือไม่มีความรู้เลยไม่มีความรู้ด้านการฟื้นฟูทุกอย่างเนาะก็คือได้ความรู้จากที่นี่มาเกือบทุกศาสตร์เนาะแล้วก็ทำให้เราแบบเราสามารถที่จะฟื้นฟูเด็กคนที่มาใช้บริการได้ก็คือแม่ก็ได้ไปเข้าไปเป็นผู้ช่วยครูซึ่งครูที่เนี่ยจะมีแค่คนเดียวมันน้อยมากเด็กที่มารับบริการเนี่ย10 กว่าคนอย่างเงี้ยค่ะครูหนึ่งคนเนี่ยไม่สามารถที่จะฟื้นฟูเด็กได้หมดเนาะ
อ๋อใช่ครับ
พวก ที่แม่ที่เป็นผู้ช่วยครูเนี่ยก็จะมาช่วยการฟื้นฟูเด็กที่มาใช้บริการโดยที่ว่าแม่ได้รับการอบรมแล้วก็มีใบ cer มาเนาะ
หนูรู้สึกว่าพี่ม่อยอ่ะดูแลลูกอ่ะดีมากเลยค่ะ เหมือนกับว่าการที่พี่ม่อยดูแลลูกดีแบบนี้เขามีวิชาเขาได้อบรมมาเนาะเขาก็นำไป พัฒนาต่อแล้วก็ไปทำให้กับเด็กๆคนพิการคนอื่นๆเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวนะจะสาธิตไอ้นี่เนาะท่าโดซโฮก็คือการฝึกการเคลื่อนไหวแบบญี่ปุ่นก็คือเราจะต้องผ่อนคลายน้องก่อนเพราะว่าน้องอ่ะจะมีอาการเกร็งมาก
เก่งมาก
<laughs> ก็ถ้าผ่อนคลายก็จะต้องนอนตะแคง ค่ะ เข่าก็คือต้องงออย่างนี้นะคะต้องพยายามให้น้องอยู่ในท่าแกนตรงลำตัวตั้งตรงอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเด็กเล็กนะก็จะแค่อย่างนี้แต่ถ้าน้องตัวโตเนาะเราต้องล็อกอย่างนี้เลยแล้วก็ยืดตรงบริเวณหัวไหล่นะคะ โดซโฮคือต้องทำอย่างช้าๆแล้วก็ต้องสื่อสารกับน้องด้วยยืดไปข้างหลังนะคะยืดไปข้างหลังนะคะ น้องนี้อาจจะไม่ได้มีตึงมากได้ค่ะนี่อันนี้คือถือว่าสุดนะคะ
หนูลง ก็แบบรู้สึกยืด
แล้วก็จะมีผ่อนคลายหัวไหล่ไปด้านหน้า แล้วก็ยืดไปข้างบนอย่างนี้ค่ะ
อุ้ย อืมน่าจะชอบนะเก่งมาก
9 10 แล้วก็ อันนี้ ยืดหัวไหล่ลงข้างล่างน้องคือน้องยังไม่มีอาการเกร็งเนาะมันก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่แล้วก็เราก็จะมีผ่อนคลายสะโพกน้องคนไหนที่มีอาการเกร็งที่สะโพกเนี่ยค่ะการนั่งน้องจะมีปัญหาผ่อนคลายสะโพกก็เราก็จะต้องล็อกค่ะถ้าเด็กตัวเด็กเล็กเราก็ใช้แค่มือเดียวเนาะถ้าเด็กโตอย่างเงี้ยเราก็
อุ้ย
แต่ว่าน้องนี่อาจจะไม่เก่งก็ยืดก็คือทิศทางก็คือไปสู่หัวเข่าใช่ค่ะอันนี้ผ่อนคลายสะโพก
ก็ผ่อนคลายค่ะ หนูชอบมันฟินค่ะ คิดว่าน่าจะเอาไปลองกับคุณแม่ค่ะ
อันนี้น้องก็ไม่ตึงนะคะ
เฮ้ยพี่ของมาเหรอเฮ้ย
เฮ้ยพี่หยองมาครับทุกคน
พี่คะขอคนนี้ขอแรงๆ
ยินดีต้อนรับกลับมาครับพี่หยอง
จริงเหรอคะ
ขอตึงๆเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อันนี้ตึงจริง
โอ้ยดังแจ๊กๆเลย แก๊กๆเลยครับ
เนี่ยค่ะ
ไม่พี่มันเหมือนเรายืด
ไม่เหลือ
ไม่แล้วทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ไม่เหลือ
1 2อันนี้ตึงจริงค่ะ
คะ
เอาแรงๆเลยค่ะ
เท่าไหร่นะ
ไม่แก๊กแต่มากรอบเลย
ใช่ค่ะ เพราะคนปกติส่วนใหญ่สะโพกไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะส่วนใหญ่จะเหมือนออฟฟิศซินโดรมนะคะจะเป็นที่
อ๋อ
ใช่ค่ะนั่งทำงานใช่ค่ะ สบายสบาย ลูก
Let's go.
ตึงแน่เลยค่ะคนนี้ตึงแน่ๆเลยอ่ะ
ตึงแมน ไม่พูดเลย
ไม่พูด
ตึงกว่าสองคนนั้น
ตึงจัด <laughs> ผมนั่งหน้าโทรศัพท์ครับ ไม่ใช่คอมครับ
น้าเขาบอกว่าตึงกว่าอีกสองคนนั้นอีกค่ะ
ได้รู้การนวดแบบญี่ปุ่นอ่ะ อันนั้นน่ะมันแบบมันผ่อนคลายดีนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะแบบเจ็บ แล้วก็เหมือนนวดแผนไทยอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันสบายมากครับผม ไหนพี่ลองสะโพกหน่อย
สะโพกสับหนึ่งสอง
ยังเลย ไม่เท่าไหร่
แล้วมีแบบขาไหมคะ
มีผ่อนคลายท่านั่งก็มี
อ่ะลอง
แล้วมีแบบขาไหม
ครับ
ขัดสมาธิค่ะ
หายใจออกโท
เอาพุทธนะหายใจเข้าพุทธ
<laughs>
เอาเลย
โอ้ย ไม่เท่าไหร่
อันนี้คือยืดตรงไหนอะ
อ่า
น่าจะบริเวณนี้หรือเปล่าครับ
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง
คลายกล้ามเนื้อหลัง
ใช่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง
คือพี่ก็น่าจะตึงอยู่นะ
แต่เด็กปกติก็จะไม่ได้เยอะเนาะไม่เหมือนเด็กที่เป็นเด็กร่างกายไงก็จะหลังเพราะว่าเวลาเกร็งปุ๊บเนี่ยมันก็เกร็งหมดทั้งตัว ใช่ค่ะแต่น้องนี่เด็กปกติก็จะน้อยแต่ส่วนใหญ่คนปกติก็น่าจะ
ปกติส่วนใหญ่ไม่ใช่คนปกติหรอ
ไหล่ อันนี้จะเป็นการผ่อนคลายหลัง ใช่ค่ะในท่านั่ง
สิ่งที่ต่างกับการนวดแผนไทยนะครับ คือนวดแผนไทยคือนวดแบบเงียบกริบเลยจะมีก็แต่เสียงร้องของผู้นวดครับ แต่ว่าอันนี้คือระหว่างทำต้องสื่อสารไปด้วยครับ สื่อสารว่าแบบตรงนี้ต้องผ่อนคลายตรงส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบ ใจเย็นทำใจสบายๆอะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
เด็กบางคนเราอาจจะต้องช่วยว่าเอนเข้ามา โดยที่ว่าเราพอเราอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอาจจะต้องเอนลงมาอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องช่วยเขาเหมือน guideline ให้น้องเขานิดนึง แล้วก็บอกเขาว่าเอนลงมานะเอนลงมานะก็คือต้องโดสโฮคือต้องสื่อสารกับเด็ก ใช่ค่ะเน้นการสื่อสารผู้ฝึกกับผู้ถูกฝึกเนี่ยต้องสื่อสารกันใช่ว่าเราจะทำอะไรกับเราฝึกอะไรกับน้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่จะผ่อนคลายหัวไหล่นะยืดนะค่อยๆยืดนะอีกนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ สบาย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 อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแปลว่าในศูนย์เนี้ยมีคนอย่างนะม่อย มากใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีผู้ช่วยครูอยู่4คนก็คือเป็นผู้ปกครองของเด็กพิการที่มาใช้บริการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ได้รับการอบรมก็มาเป็นผู้ช่วยครูจะฟื้นฟูวันจันทร์อังคารพฤหัสนะคะแล้วก็ส่วนวันพุธเนี่ยเดือนหนึ่ง2ครั้งเนี่ยก็จะลงเยี่ยมบ้าน เด็กพิการซึ่งไม่สามารถที่จะมาฟื้นฟูที่ศูนย์บริการได้เพราะว่าด้วยเหตุปัจจัยคือค่าเดินทางที่จะมาใช้บริการในศูนย์บริการค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนาะบางคน ต้องนั่งแท็กซี่เนาะก็ค่าใช้จ่ายมันก็จะค่อนข้างสูงแล้วก็น้องตัวโต การเคลื่อนย้ายเนี่ยลำบาก แล้วก็ผู้ดูแลสูงอายุคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถที่จะพามาได้ ทางศูนย์บริการเนี่ยก็จะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กอะค่ะเดือนหนึ่ง2ครั้งก็คือพุธที่2กับพุธที่4อะค่ะอย่างน้าเนี่ยที่เป็นผู้ช่วยครูเนาะก็ลงเยี่ยมบ้านร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของศูนย์บริการเนี่ยค่ะก็มีฝ่ายนักสังคมสงเคราะห์ด้วยค่ะแล้วก็ฝ่ายฟื้นฟูแล้วก็แม่ที่เป็นผู้ช่วยครูค่ะก็ลงเยี่ยมบ้านซึ่ง ที่น้าที่เป็นผู้ช่วยครูแล้วก็มีลูกพิการเนี่ยเวลาลงเยี่ยมบ้านเนี่ย คือผู้ปกครองที่เป็นเด็กพิการเนาะที่มีลูกพิการเนี่ย จะเปิดใจ เหมือนประมาณว่าเขามองดูว่าน้าเนี่ยเข้าใจใน ความพิการของลูกเขาอย่างเงี้ยค่ะก็บางอย่างเนี่ยก็คือ เปิดใจแล้วก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยอมที่จะพูดคุยแล้วก็ปัญหาของน้องที่เป็นลูกพิการเนี่ยค่ะใช่
แสดงว่าแม่ๆคนอื่นนี่เขาก็ได้งานกันที่นั่นใช่ไหมครับ
ไม่ทุกคนค่ะตอนนี้มีผู้ช่วยครูอยู่4คนซึ่งจริงๆทางมูลนิธิก็อยากจะสร้างผู้ช่วยครูเนี่ยให้เยอะกว่านี้นะคะแต่ว่าทีนี้ ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าให้เป็นรุ่นแรกก่อนแล้วก็ให้เข้มแข็งแล้วค่อยมีรุ่นที่2รุ่นที่3ตามมาที่นี่เป็นลักษณะเหมือนเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะว่าเป็นเวลาเราไปเนี่ยมันเหมือนมีกำลังใจแล้วก็จะบอกยังไงว่ามันเหมือนถ้าน้าไปอยู่ตรงนั้นนะเหมือนน้ามีมันเหมือนเรามีที่ยืนในสังคมนะแล้วเราเหมือนเรามีคุณค่าเพราะว่าเราได้ฟื้นฟูเด็กคนอื่นด้วยพอเราได้ฟื้นฟูเด็กคนอื่นเนี่ยพอเด็กคนอื่นที่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นเนาะมันเหมือนเป็นกำลังใจอ่ะมันเป็นเหมือนน้ำทิพย์เลยอ่ะเพราะว่าพอเราอย่างสมมติว่าเด็กบางคนที่มาแล้วยังนั่งอะไรไม่ได้เลยพอฟื้นฟูมาแล้วก็อ้าวน้องเริ่มนั่งได้แล้ว มันรู้สึกเรารู้สึกมันเหมือนเราภูมิใจอ่ะว่าเราได้สร้างเราได้ฟื้นฟูเด็กคนหนึ่งที่จาก พัฒนาการอาจจะยังไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะได้ดีขึ้นมาอย่างน้อยนิดนึงเนี่ยค่ะก็รู้สึกเป็นกำลังใจของ ผู้ช่วยครูทุกคนนะคะใช่
การที่จะเป็นผู้ช่วยครูได้เนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาเยอะเนาะแล้วมันใช้เวลาค่อนข้างที่จะใช้เวลา เยอะไหมคะในการที่จะเป็นผู้ช่วยครูได้
อย่างน้อยก็ต้องมีองค์ความรู้ ถ้าเรามีองค์ความรู้เรามีองค์ความรู้ที่ดีเนี่ยผู้ปกครองที่พามาเนี่ยเขาก็จะมั่นใจ ว่าลูกเขาได้รับการฟื้นฟูอย่างดี ซึ่งเวลาเราฟื้นฟูเด็กคนอื่นน่ะเราฟื้นฟูเหมือนว่าเด็กคนนั้นน่ะคือลูกของเราเราก็จะเต็มที่กับเขาใช่ค่ะเราไม่ได้มองว่าอันนั้นน่ะคือน้องคนนั้นน่ะไม่ใช่ลูกเรานะเราจะฟื้นฟูแบบ
ไม่ดี
ใช่ค่ะฟื้นฟูแบบเราให้ความรักลูกเรายังไงเราก็ให้ความรักเด็กที่มาใช้บริการแบบนั้นแล้วก็ผู้ปกครองที่พามาบางครั้งในมาพามาครั้งแรกเนี่ยเหมือนกำลังใจเขาถดถอยเขารู้สึกท้อแท้แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความหวังเราก็จะมาแม่พวกแม่ที่เป็นผู้ช่วยครูเนี่ยก็จะแบบเหมือน empower นะให้กำลังใจเขาไงค่ะบอกว่าสู้ๆนะแบบก็คือเราก็จะมีตัวอย่างว่าน้องคนนี้จากตรงนี้มาเป็นอย่างนี้ ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้นะก็คือให้เขามีกำลังใจที่จะเข้มแข็งแล้วก็สู้ต่อไปค่ะเลี้ยงดูน้อง ในทุกขั้นตอนไปเงี้ยค่ะหนูเคยได้ยินไหมอะศูนย์คนพิการศูนย์บริการคนพิการ
ไม่เคย ไม่เคย
ไม่เคยครับ
ศูนย์บริการคนพิการเนี่ยมี 2 ประเภทนะคะ คือศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัด กับศูนย์บริการคนพิการทั่วไปนะคะ ซึ่งศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัดเนี่ยก็จะมีอยู่ในสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดในทุกจังหวัดนะคะ รวมถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งที่คนพิการจะต้องเข้าไปประสานติดต่อเพื่อจะขอรับบริการนะคะ ตามสิทธิและสวัสดิการที่จะได้รับนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการจดทะเบียนคนพิการ มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ ก็มายื่นต่อศูนย์บริการคนพิการจังหวัดนะคะ แล้วนอกจากนี้ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยในเรื่องของการสนับสนุนทั้งเรื่องของบริการตามมาตรา 20 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินประกอบอาชีพนะคะ คนพิการก็ต้องมายื่นที่นี่ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของ เงินสงเคราะห์คนพิการช่วยเหลือคนพิการและครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการขอรับเป็นครอบครัวอุปการะนะคะ ก็ยื่นเรื่องที่ศูนย์บริการคนพิการจังหวัด หรือว่าเป็นเรื่องของการประสานส่งต่อนะคะ ไปยังสถานสงเคราะห์ หรือว่าสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการ หรือว่าถ้าจะประสงค์ที่จะฝึกอาชีพ ก็สามารถที่จะไปติดต่อ ขอรับบริการที่ศูนย์บริการคนพิการระดับจังหวัดนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็จะมี 4 สาขานะคะ
หนูอยากรู้ค่ะว่าศูนย์เนี้ยค่ะคือมันจะมีอยู่เยอะไหมคะหมายถึง จะอยู่ที่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเยอะนะคะแต่ว่าศูนย์บริการแต่ละศูนย์เนี่ยก็อาจจะให้บริการที่แตกต่างกันไปมีหลากหลายค่ะบางที่ก็จะรับรวมทั้งร่างกายแล้วก็สติปัญญาแต่ของที่นี่ก็จะเป็นเน้นทางด้านร่างกายเพราะว่าเรามองดูว่าศาสตร์ที่เรามีเนี่ยมันเหมาะกับน้องที่เป็นพิการทางด้านร่างกายแล้วก็การเคลื่อนไหวอะค่ะ
ต่างจังหวัดมีไหมคะอะไรอย่างงี้
มันจะมีแบบที่ แม่ๆเนี่ยแหละค่ะที่ได้องค์ความรู้เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะฟื้นฟูลูกตัวเองเนี่ยก็ไปเปิดศูนย์บริการเองเหมือนกัน ใช่ค่ะ โดยแม่ๆเนี่ยไปเปิดศูนย์บริการเนี่ยก็มีความรู้แล้วก็เป็นแกนนำผู้ปกครอง ในศูนย์นั้น แต่ศูนย์นั้นก็อาจจะไปของงบเอง หรือบางศูนย์ก็อาจจะแบบมีได้รับสนับสนุนจากสจสทคือในพื้นที่นั้นอาจจะได้รับงบอย่างนั้นขึ้นมาแล้วก็เปิดบ้านตัวเองเนี่ยค่ะเป็นศูนย์บริการหรือไม่ก็มีผู้ใจดีเนาะให้สถานที่เปิดเป็นศูนย์บริการก็มีเหมือนกันใช่ค่ะ
ศูนย์บริการคนพิการเนี่ยนะคะมีทั่วประเทศนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทนะคะ คือศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัด ซึ่งเป็นศูนย์บริการที่อยู่ภายใต้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ มีอันนี้มีทั่วทุกจังหวัด และมีอีกอันหนึงก็คือศูนย์บริการทั่วไปนะคะ อันนี้ศูนย์บริการทั่วไปก็คือศูนย์บริการที่คนพิการเป็นผู้ดำเนินการเองนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์บริการที่หน่วยงานภาครัฐอื่นๆนะคะ ที่เสนอการจดทะเบียนเป็นศูนย์บริการทั่วไปมา ซึ่งตอนนี้นะคะมี 3,000 แห่งทั่วประเทศนะคะ ซึ่งคนพิการเนี่ยค่ะสามารถจะเข้ารับบริการต่างๆ ที่ศูนย์บริการคนพิการได้ทั่วประเทศนะคะ เรามีทั้งบริการการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ ในเรื่องของที่ปรึกษาทางกฎหมาย หรือว่าอะไรก็ตามนะคะ อาจจะถูกเลือกปฏิบัติมาจากการทำงานหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถมาขอคำปรึกษาที่ศูนย์บริการคนพิการได้ค่ะ เพราะฉะนั้นศูนย์บริการคนพิการกับคนพิการนะคะ อยู่เคียงคู่กันค่ะ เพราะฉะนั้นคนพิการจะต้องรู้จักศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดเอาไว้นะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นการเข้าสู่สังคมของคนพิการเองนะคะ ที่ได้รู้จักมักจีเพื่อนๆนะคะ ได้ติดต่อภาครัฐนะคะ ได้รับความช่วยเหลือหรือว่าได้รับการบริการต่างๆที่เหมาะสมค่ะ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง